เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคุณผู้ชมเมื่อผู้โดยสารคนหนึ่งที่เดินทางมากับรถตู้โดยสารค่ะก่อเหตุ ขโมยรถตู้ค่ะขับออกไปจากสถานีในขณะที่มีผู้โดยสารอยู่ในรถร่วม10คนโชคดีที่เจ้าของรถค่ะเรียกวินมอเตอร์ไซค์ตามกลับมาได้นะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้เกิดเหตุผู้โดยสารแย่งรถตู้โดยสารขับหนีออกมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่หรือคิวรถตู้ตลาดเกษตรหาดใหญ่ในค่ะแล้วก็มีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถด้วยร่วม10คน แต่ว่าโชคดีที่โชเฟอร์เจ้าของรถตู้คันนี้เรียกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อยู่แถวคิวรถ ติดตามรถจนคืนกลับมาได้พร้อมกับจับตัวคนร้ายคารถขณะขับรถติดไฟแดงอยู่บริเวณสี่แยกท่าเคียนหลังจากขับหนีมาได้ประมาณ3กิโลเมตรแล้วก็แจ้งให้ตำรวจสายตรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามโรงพักหาดใหญ่ควบคุมตัวคนร้ายส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีซึ่งผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายเกียรติศักดิ์รักรณรงค์อายุ21ปี โดยเหตุการณ์นี้ค่ะนายอุดมพาตานอายุ41ปีซึ่งเป็นเจ้าของรถตู้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนเกิดเหตุได้รับผู้โดยสารเดินทางมาจากคิวทุ่งว่าที่จังหวัดสตูลประมาณ10คนรวมทั้งผู้ชายคนนี้ด้วยนั่นแหละค่ะซึ่งนั่งมาที่บริเวณเบาะหน้าข้างคนขับ และก็เมื่อมาถึงคิวรถตู้ตลาดเกษตรหาดใหญ่ในตัวเองได้แวะเข้าไปส่งของฝากที่คิวและบอกผู้โดยสารว่าขอเข้าห้องน้ำสักครู่ซึ่งขณะนั้นเนี่ยรถก็ยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะแต่เมื่อออกมาจากห้องน้ำก็พบว่ารถของตัวเองซึ่งมีผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถด้วยร่วม10คนเนี่ยนะคะถูกขับออกจากสถานีขนส่งหาดใหญ่แห่งนี้แหละค่ะตัวเองพยายามจะวิ่งไล่ตามก็วิ่งไม่ทันแต่ว่าโชคดีที่มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่บริเวณแถวนั้นจึงได้ซ้อนท้ายแล้วก็ขับตามมาจนกระทั่งมาพบว่ารถตู้คันนี้ติดไฟแดงอยู่แถวๆตลาดหาดใหญ่ในนะคะแต่ว่าเปิดประตูเข้าไปไม่ได้เพราะว่าถูกล็อกคนร้ายจึงขับต่อไปอีกแล้วก็ปรากฏว่าไปติดไฟแดงอยู่อีกแถวๆหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่พยายามจะไปเปิดประตูก็เปิดไม่ได้สุดท้ายตามมาทันที่บริเวณสี่แยกไฟแดงท่าเคียนลองเปิดประตูหลังดูโชคดีที่เปิดได้จึงเข้าไปล็อกตัวชายคนนี้เอาไว้ได้แล้วก็แจ้งให้ตำรวจเข้าจับกุม ซึ่งนายเกียรติจักรรักรณรงค์คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ขโมยรถเพราะเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเสพยาบ้ามาก่อนที่จะมาขึ้นรถตู้หาดใหญ่ค่ะแล้วก็ออกอาการเมายาควบคุมตัวเองไม่อยู่ในจังหวะที่รถแวะจอดที่สถานีขนส่งหาดใหญ่ในจึงได้ลงจากรถไปขับรถทำหน้าที่แทนคนขับว่าอย่างนั้นล่ะค่ะซึ่งก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเสพยาบ้าวันหนึ่งประมาณ 3-4 เม็ดนะคะโดยซื้อมาในราคาเม็ดละ 80 ถึง 100 บาทจากคนขายซึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกันเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในการเวลากลางวันเพื่อสะดวกในการหลบหนีนะคะซึ่งก็จะมีการส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ